สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สองร้อยเก้าไม่มีที่หลบ ผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาดวงตาหดลงฉับพลันและร่างกายของเขาก็ขาดใจตายทันที พริบตาต่อมาในเขตพื้นที่ตระกูลไปแห่งผืนอินทนิลในซอยที่คับแคบแห่งหนึ่งมีคนพเนจระนอนอยู่ในนั้นเจ็ดแปดคนชายหนุ่มร่างผอมแห้งมอมแมมไปทั้งตัวคนหนึ่งในนี้เบิกตาขึ้นกระทันหัน พริบตาที่สองตากระพริบปริบๆเขาก็ลูบไปที่คอตนเองด้วยสัญชาตญาณดวงตาเผยความตกตะลึงพรั่นพรึงรีบร้อนมองไปรอบๆผ่อนลมหายใจสีหน้าถึงฟื้นฟูกลับมา แต่ความพรั่นพรึงในดวงตายังคงไม่สลายไปในช่วงสั้นๆเป็นไปได้อย่างไรเมื่อครู่เจ้าคนนั้นชายหนุ่มคนนี้ก็คือเผ่าพรางมายาคนนั้นตอนที่ร่างแรกของเขาถูกสวีชิงพบแม้จะรู้สึกประหลาดใจแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นัก ร่างที่สองอยู่ในพื้นที่ของตระกูลโจเดิมที่เขามั่นใจเต็มร้อยว่าอีกฝ่ายเว้นแต่จะติดต่อให้ตระกูลโจลงมือไม่เช่นนั้นก็ไม่มีทางบุกเข้ามาได้ แต่ถ้าเมื่อติดต่อกับตระกูลโจเขาก็สามารถตรวจสอบตัวตนของอีกฝ่ายได้จากเรื่องนี้ เขาคิดไว้แล้วว่าจะหยิบยืมโอกาสนี้หลบหนีอย่างไรถึงตอนนั้นเขากระทั่งพลิกสถานการณ์ได้เลยให้อีกฝ่ายได้รู้จักความน่ากลัวของเผ่าพรางมายา นอกจากนี้แม้ผืนอินทนิลตอนนี้จะปิดผนึกการส่งข้ามสู่ภายนอกแต่อันที่จริงเขาก็ไม่ได้ลนลานเท่าไหร่เพราะเรื่องเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าจะดำเนินต่อไปได้ไม่นานนักอย่างมากก็ สี่ห้า วันจะต้องปลดผนึกออกอย่างแน่นอนตามที่เขาพิจารณาไว้ ถึงตอนนั้นก็จะไม่มีใครที่หาตัวเขาพบอีกต่อให้เป็นผู้บำเพ็ญแก่นลมปราณต่อให้เป็นผู้บำเพ็ญปราณก่อกำเนิดจะสังหารเขาได้ครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็หลบหนีไปได้อยู่ดี อันที่จริงเรื่องคล้ายๆกันเขาก็ผ่านมาแล้วมากมายมีเพียงครั้งนี้ที่ผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง อีกฝ่ายไม่เพียงแต่หาร่างที่สองของเขาพบอย่างรวดเร็วกระทั่งความรู้สึกตอนที่ตัวคนเข้ามาประชิดก็เหมือนจะประหลาดยิ่งกว่าตนเองเสียอีก โดยเฉพาะประโยคที่อีกฝ่ายโน้มตัวลงกระซิบแล้วใช้ลำไส้พันไว้บนคอเขานั่นทำให้ผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้จิตวิญญาณสั่นสะท้านขึ้นมาอีกครั้ง เจ้านายข้าทักทายเจ้าเขาให้ข้าบอกเจ้าว่าละครเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ละครเพิ่งจะเริ่มต้นผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้พึมพำร่างกายสั่นเทิมเขาตระหนักได้ว่าตนเองน่าจะพบกับความยุ่งยากเข้าแล้วอีกฝ่ายไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังมีวิธีการที่พิเศษอย่างมากอยู่อีกด้วย หรือจะใช้งานเจ้าร่างนั้นดีผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้ลังเลไปครู่หนึ่งมองไปรอบๆในดวงตาปรากฏความไม่ยินอมเขาเตรียมร่างที่ตนเองสามารถใช้งานได้ตลอดเวลาร่างหนึ่งที่นอกเมือง เพียงแต่ถ้าใช้งานก็เท่ากับว่าต้องออกจากเมืองหลวงผืนอินทนิลสิ่งนี้ทำให้เขาลังเลไม่หยุดถึงอย่างไรขอแค่ยืนหยัดซ่อนตัวอยู่ที่นี่อีกไม่กี่วันไม่แน่การปิดผนึกคงจะสิ้นสุดลงแล้ว บางทีอาจจะแค่บังเอิญผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายานี้สูดลมหายใจลึกมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังตอนนี้ท้องฟ้าสว่างจ้าคนพเนจรในซอยก็ทยอยตื่นผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้ก็รีบร้อนลุกขึ้นเดินตรงไปที่ปากซอย ถ้าไม่ค่อยมีแรงแม้ว่าพรสวรรค์ของเขาจะแข็งแกร่งแต่ทุกครั้งตอนที่ร่างสิงตื่นขึ้นซึ่งอันที่จริงเจ้าของร่างก็ถูกเขากลืนกินไปแล้วในบางขั้นตอนถือว่าเป็นศพร่างหนึ่ง และหลังจากที่เขาเข้าครองพลังของร่างกายก็เหมือนกับคนปกติจำเป็นต้องชุบเลี้ยงระยะหนึ่งจึงจะค่อยฟื้นฟูพลังต่อสู้กลับมา เว้นเสียแต่ว่าเขาจะฝังพลังพรบางส่วนเอาไว้ในร่างล่วงหน้าแต่วิธีนี้สิ้นเปลืองอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงทำการฝังวิญญาณเทพเอาไว้ในร่างที่อยู่นอกเมืองร่างนั้นเท่านั้น เวลานี้จึงรีบสาวเท้าในสมองเขาเองก็ครุ่นคิดอย่างเร็วรี่ ให้ตายเถอะแต่ก่อนมีแต่ข้าที่อยู่ในความมืดส่วนคนอื่นอยู่ในที่แจ้งครั้งดันกลับกันเจ้านั่นเป็นใครกันแน่ไม่เคยได้ยินมาก่อนว่ามีสิ่งประหลาดเช่นนี้อยู่ด้วย สามารถควบคุมคนอื่นได้หรือไม่สิการควบคุมทุกครั้งจะต้องมีกลิ่นอายโค้ดที่แน่นอนเว้นเสียแต่จะครอบงำจิตวิญญาณแต่เรื่องแบบนั้นมีแต่ปราณก่อนกำเนิดเท่านั้นที่ทำได้ยิ่งไปกว่านั้นยังทำหลายครั้งไม่ได้ด้วย เจ้านั้นไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งปราณก่อนกำเนิดข้ารู้สึกว่าเขาใช้สิ่งประหลาดในการทำตอนที่ผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้วิเคราะห์ไม่หยุดเดินออกมาจากซอยเดินไปตามมุมถนนอย่างระแวดระวังเดินตรงไปยังค่ายกลส่งข้ามของผืนอินทนินอย่างรวดเร็ว เขาเตรียมไว้ว่าช่วงเวลาถัดจากนี้จะอยู่ใกล้ๆค่ายกลส่งข้ามขณะที่รอผนึกค่ายกลส่งข้ามคลายออกก็ยังแอบดูเจ้าคนทำตัวลึกลับที่ซ่อนในเงามืดได้ด้วยว่าจะหาตนเองพบอีกครั้งได้หรือไม่ แต่เขาที่เดินมาไม่ถึงครึ่งชั่วยามพริบตาที่เขาเดินผ่านอีกซอยหนึ่งจู่ๆมือข้างหนึ่งก็ยื่นออกมาจากมุมมืดปิดปากของเขาเอาไว้และใช้นิ้วยื่นเข้าไปยันปากของเขาไว้ป้องกันเขากัดลิ้นฆ่าตัวตาย ทั้งหมดนี้รวดเร็วมากผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้แม้จะมีปฏิกิริยาแต่ร่างนี้กลับเชื่องช้ามากพริบตาต่อมาก็ออกแรงสลัดให้ร่างหลุดออกมาแล้ววิ่งตรงออกไปจากซอย เสียงครืนครันดังออกมาจากปากผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาเขาเบิกตากว้างที่จะมองหน้าตาของอีกฝ่ายแต่ก็หันหน้ากลับไม่ได้เพียงไม่นานก็ถูกพาไปยังบ้านที่รกร้างแห่งหนึ่งและถูกกดลงพื้นดังโครม จนถึงตอนนี้เขาก็เพิ่งจะมองเห็นคนตรงหน้าได้ชัดผู้บำเพ็ญกลางคนที่สังหารร่างแรกของเขาไปเมื่อวานนี้นั่นเอง ในดวงตาของอีกฝ่ายมีความเย็นเยียบไร้จุดสิ้นสุดอยู่ด้วยพริบตาที่สบตากับอีกฝ่ายผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายานี้ก็จิตวิญญาณสั่นสะท้านจากนั้นคางของเขาก็ถูกตัดทั้งอย่างนั้นทันทีความเจ็บปวดรุนแรงทำให้เส้นเอ็นบนหน้าผากเขาปูดโปน และคางที่ตัดออกทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถกัดลิ้นฆ่าตัวตายได้และด้วยเขาตอนนี้ที่พลังต่อสู้ยังไม่ฟื้นฟูก็ไม่สามารถใช้วิธีอื่นฆ่าตัวตายต่อหน้าอีกฝ่ายได้ อือผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายานี้กำลังจะเปล่งเสียงสวีชิงที่อยู่เบื้องหน้าเขาก็ยกมือขึ้นด้วยสายตาเย็นชาล้วงเอาผงพิษส่วนหนึ่งออกมาสาดลงไปบนตัวคนผู้นี้ คุณสมบัติพิษของผงพิษนี้ไม่รุนแรงนะปกติจะถูกสวีชิงนำมาผสมแล้วค่อยใช้ส่วนประโยชน์ของตัวผงพิษนี้หลังจากปรับไปหลายครั้งสามารถเพิ่มระดับความไวต่อสิ่งเร้าทั้งหมดในร่างกายได้ จากการกระจายของผงพิษจากการค่อยๆซึมเข้าไปในร่างกายของอีกฝ่ายสวีชิงก็ยกมือขึ้นด้วยสีหน้าไร้อารมณ์บีบนิ้วมือผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้ไว้ กรอบกรอบ บีบจนแตกทีละนิดทีละนิด ความเจ็บปวดนี้ทำให้ร่างกายผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้สั่นเทิ้มโดยเฉพาะผลของผงพิษนี้ทำให้ความเจ็บปวดขยายขึ้นอย่างไร้ขอบเขตท้ายสุดก็แปรเป็นลมพายุครืนครันอยู่ในสมองกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลม ต่อให้คางถูกตัดออกแต่เสียงที่เกิดขึ้นจากความเจ็บปวดนี้ก็ยังดังลอดออกมาจากในคอแบบยั้งไว้ไม่อยู่ ดังก้องไปทั่วสารทิศ สวีชิงได้ยินเสียงนี้สีหน้าไม่มีเปลี่ยนแปลงมีเพียงความโกรธแค้นในดวงตาที่ปะทุขึ้นจัดการบีบมือของอีกฝ่ายจนเละจากนั้นก็ให้อีกฝ่ายกินยาลงไปเม็ดหนึ่งเพื่อรักษาสติของเขาไว้ จากนั้นก็จัดการต่อเพราะผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้ถึงแม้กำลังกรีดร้องเสียงแหลมแต่ในดวงตาเขาตั้งแต่ต้นจนจบก็ยังไม่เผยความหวาดกลัวที่สวีชิงคุ้นเคยออกมาเลย ราวกับว่าตั้งแต่ต้นจนจบอีกฝ่ายจะกรีดร้องก็ร้องไปแม้จะเจ็บจะปวดแต่ก็ไม่กลัวเลย ดังนั้นสายตาสวีชิงจึงยิ่งเย็นเยียบท่อนแขนของอีกฝ่ายค่อยๆเละเป็นเศษเนื้อถัดมาแขนอีกข้างก็ถูกสวีชิงบีบไปทีละน้อย จากนั้นสวีชิงก็ล้วงมีดออกมาขณะที่ผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้เปลี่ยนจากกรีดร้องเป็นอ่อนแรงก็เริ่มตัดขาทั้งสองของอีกฝ่ายไม่ยอมปล่อยกล้ามเนื้อไปเลยแม้แต่ชุ่น เลือดสดนองพื้นแต่ผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้ก็ยังไม่ตายเพราะว่ายาลูกกลอนของสวีชิงมอบพลังชีวิตให้แก่เขา ดังนั้นเสียงกรีดร้องจึงดังแหลมออกมาอีก แต่ท่ามกลางเสียงกรีดร้องนี้ในดวงตาผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายานี้กลับค่อยๆเผยอาการท้าทายออกมา รู้หรือว่าทำไมข้าจึงกรีดร้องเพราะเจ้าไม่ใช่คนแรกที่ทำเช่นนี้กับข้าและจะไม่ใช่คนสุดท้ายส่วนวิธีการที่ข้าครอบครองอยู่ก็ส่งความเจ็บปวดออกไปผ่านเสียงเสียงจากความคิดแผ่ออกจากในร่างกายเผ่าพรางมายาคนนี้ เสียงกรีดร้องแหลมดังขึ้นอีกครั้งและเสียงยังคงก้องสะท้อนราวกับเขาแบ่งออกเป็นสองคน เพราะข้ารู้เจ้าไม่กล้าสังหารข้าเจ้ามาล้างแค้นให้กับปรมาจารย์ไปใช่หรือไม่ตอนที่ตาแก่นั่นตายก็กำลังเขียนจดหมายอยู่ไม่รู้ว่าเขียนถึงใครคงไม่ใช่เจ้าหรอกกระมัง แม้จะไม่รู้ว่าเจ้าหาข้าพบได้อย่างไรแต่คิดแล้วเจ้าคงจะสนใจผู้บำเพ็ญเบื้องหลังข้ามากกว่าอยากจะหาตัวการที่ก่อกรรมทำชั่วสีในจุดนี้ข้ารู้คำตอบที่เจ้าอยากได้ข้ามีทั้งหมดแต่ข้าไม่บอกเจ้า ผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้ดวงตาแดงเถือกกรีดร้องไม่หยุดสวีชิงยกมือขึ้นซัดไปหมัดหนึ่งอัดปากเขาเสียยับจนเศษเนื้ออุดอยู่ในปากเขาทำให้เสียงกรีดร้องไม่อาจส่งออกมาได้ แต่เสียงในร่างกายเขาก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งขึ้นมา รู้หรือไม่ว่าข้าสังหารตาแก่นั่นอย่างไรฮ่าฮ่าข้าเดิมที่คิดจะสิงร่างเด็กสาวที่ชื่อถิงอวิคนนั้นแต่ข้ารู้สึกว่ายังไม่สนุกพอเจ้าลองเดาดูว่าหลังจากนั้นข้าไปสิงใคร สวีชิงหยุดมือมองไปยังเผ่าพรางมายาที่กำลังยิ้มเหี้ยมเกรียมดวงตาหรี่ลงช้าๆคลื่นพลังที่น่ากลัววูบหนึ่งค่อยๆแผ่ซ่านบนร่างของเขา ภาพนี้ทำให้จิตวิญญาณผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาสั่นสะท้านคำพูดที่เขาพูดไปก่อนหน้านี้กับสิ่งที่คิดในก้นบึ้งจิตใจอันที่จริงยังมีรายละเอียดบางส่วนที่ไม่เหมือนกันเขาไม่กลัวความตายก็จริงและชินชากับการทรมานด้วยแต่ความโหดเหี้ยมของสวีชิงก็ยังทำให้จิตวิญญาณของเขาสั่นสะท้านอย่างบ้าคลั่งอยู่ โดยเฉพาะตอนที่อีกฝ่ายไม่ถามไม่ไถ่สักคำไม่พูดอะไรออกมาเลยตั้งแต่ต้นจนจบ ราวกับว่าอีกฝ่ายไม่ได้สนใจอะไรเพียงแต่จมจ่อมอยู่กับการทรมานตนเองโดยเฉพาะการกระทำก็ดูคุ้นเคยเหลือเกินไม่มีชะงักแม้แต่น้อยซ้ำยังคอยเลี่ยงเส้นเลือดอีกด้วย ภาพนี้ทำให้เขาตระหนักขึ้นได้ว่าความคุ้นเคยนี้อธิบายได้ว่าอีกฝ่ายเคยทำเรื่องเช่นนี้มาแล้วหลายครั้ง นี่มันเป็นคนบ้านี่มันโรคจิต ดังนั้นเขาจึงคิดจะยั่วโมโหอีกฝ่ายให้อีกฝ่ายลงมือเล่นงานตนเองจนตายแม้ว่าร่างกายที่สิงทุกร่างล้วนมีการกำหนดเวลาตายอย่างไม่อาจย้อนได้ไว้แล้วแต่ครั้งนี้เขาก็อยากจะตายล่วงหน้าเสียจริง สวีชิงมองผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาตรงหน้าคนนี้จู่ๆรูปสักการะที่แผ่นหลังก็ส่องสว่างเพลิงสีดำโหมกระพือขึ้นมาในพริบตาไม่ได้กลายเป็นเงาของวิหกทองแต่ผสานเข้าไปบนมือขวาของสวีชิงกดลงไปบนหน้าผากของผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้ พริบตาต่อมาแรงดูดมหาศาลก็ประทุขึ้นดวงตาผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาเบิกตาค้างร่างกายเขาเหี่ยวแห้งลงในพริบตาเลือดลมมหาศาลโหมขึ้นพุ่งตรงไปยังมือขวาของสวีชิงและเพราะคลื่นอารมณ์ที่รุนแรงก่อนหน้าในที่สุดก็มีปราณหมอกต้นกำเนิดส่วนหนึ่งเผยออกมาแล้วและถูกสูบออกมาด้วยเช่นกัน ปราณหมอกนี้คือพลังต้นกำเนิดของเผ่าพรางมายา ตอนนั้นที่สวีชิงลงมือครั้งแรกสูบเอาต้นกำเนิดของอีกฝ่ายมาได้ไม่มากนัก ดังนั้นครั้งนี้เขาจึงทรมานเพื่อทำให้เกิดคลื่นอารมณ์ที่รุนแรงเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะยิ่งสะดวกให้วิหกทองเข้าไปสูดรับมา พริบตาก่อนที่ผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนั้นจะตายสวีชิงเอ่ยขึ้นเสียงแผ่วพูดออกมาเพียงประโยคเดียวส่งเข้าไปในหูของผู้บำเพ็ญเผ่าพรางมายาคนนี้ มันยังไม่จบพวกเราไว้เจอกัน
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก